คนเก่าเล่าอดีตเล่าเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาและน่าสนใจประวัติศาสตร์หนไหนฟังเมื่อไหร่ก็ไม่เคยเบื่อ กับอาจารย์ธงชัยตั้งเจริญกุลอดีตคนกรมประชาสัมพันธ์ซึ่งเป็นนักจัดรายการวิทยุที่รู้จักอย่างกว้างขวาง รายการทันประเด็นเป็นข่าวนะครับในช่วงคนเก่าเล่าอดีตเนี่ยเราจะมาพูดคุยกับผอ.ธงชัยตั้งเจริญกุลในวันนี้เนี่ยจะคุยกันในเรื่อง 417 ปีกรุงศรีอยุธยาตอนที่ 12 ครับวันนี้จะเสนอเรื่องราวหลังจากสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จสวรรคตจะเป็นอย่างไรไปฟังกับผอ.ธงชัยเล่าต่อเลยครับผม
ครับสวัสดีครับดีเจปักกี้ครับ
สวัสดีครับผอ.ธงชัยครับ
ครับผม
ครับเรื่อง
เมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จสวรรคต สมเด็จพระเอกาทศรสซึ่งเป็นอุปราชก็ได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติทันทีแล้วนะครับตามกฎมนเทียนบาน เมื่อวันที่ 25 เมษายน 2148 เป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยารัชกาลที่ 19 เชื้อสายราชวงศ์สุโขทัย ตอนนี้ในขณะนั้นเนี่ยก็เป็นที่ลำบากเลยนะครับเดเจปักกี้
ครับผม
เรื่องการอัญเชิญพระบรมศพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เสด็จกลับมายังกรุงศรีอยุธยา เนื่องด้วยว่าระยะทางมันไกลกันเหลือเกินจากเมืองหางหรือว่าเมืองห้างหลวงนี่กลับมายังกรุงศรีอยุธยา แต่ก็ทรงดำเนินการด้วยความเรียบร้อยแล้วนะครับสมพระเกียรติ ทรงนำพระบรมศพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช มาบำเพ็ญพระราชกุศลแล้วก็ถวายพระเพลิง ซึ่งในสถานที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพนั้น ก็ได้ทรงก่อสร้างเป็นวัดนะเพื่อถวายแด่สมเด็จพระเชษฐาอันเป็นที่รักยิ่ง วัดนั้นชื่อว่าวัดวรเชษฐาราม
ครับ
แต่บังเอิญว่าไอ้วัดวรเชษฐารามเนี่ย ที่อยุธยานี่มีอยู่สองแห่งด้วยกันคือในเขตพระนครแล้วก็นอกเขตพระนคร เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าตกลงเป็นวัดไหนกันแน่นะคุณปักกี้
อืม ครับ
สมเด็จพระเอกาทศรสเสด็จขึ้นครองราชสมบัติ เป็นช่วงที่กรุงศรีอยุธยา สงบสุขร่มเย็น ไม่มีศัตรูใดเข้ามาลุกราน ทีนี้เนื่องด้วยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ทรงสร้างความเกรียงไกรแล้วก็อันน่าเกรงขามไว้เลยนะครับ ทรงปกครองทั้งกรุงศรีอยุธยาทั้งล้านนาล้านช้าง แล้วก็มีต่างชาติเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีเพิ่มเติมอย่างเช่นโปรตุเกสญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็สมเด็จพระเอกาทศรสก็ทรงจัดตั้งเขาเรียกว่ากองกำลังรักษาพระองค์ โดยเป็นทหารญี่ปุ่นอาสา นำโดยยามาดะออกยาเสนาภิมุข ในรัชกาลของสมเด็จพระเอกาทศรสนี่ได้ส่งคณะทูตจากกรุงศรีอยุธยา ไปเจริญสัมพันธไมตรีไปถึงฮอลันดาโนลาเดเจปากี
ใช่ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นการส่งคณะทูตไปยุโรปเป็นครั้งแรกเลยทีเดียว สมเด็จพระเอกาทศรส ทรงครองราชสมบัติปกครองกรุงศรีอยุธยาและก็ราชอาณาจักรด้วยความสงบสุขร่มเย็นอยู่เพียง5 ปีก็เสด็จสวรรคตในปี 2153 พระราชโอรสองค์เล็กก็จะได้ขึ้นครองราชสมบัติเป็นรัชกาลที่ 20 แห่งกรุงศรีอยุธยานั่นคือสมเด็จพระศรีสวภาค สมเด็จพระศรีสวภาคดีครองราชย์ได้เพียง1 ปี 2 เดือนก็เสด็จสวรรคตเพราะว่าถูกรัฐประหาร สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมก็เสด็จขึ้นครองราชสมบัติต่อไปรัชกาลที่ 21 สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมเคยบวชเป็นพระภิกษุมาก่อน จึงทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงธรรมอันประเสริฐยิ่ง ทรงเป็นนักปราชญ์รอบรู้วิชาการหลายด้านด้วยกันเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา การปฏิบัติทรงปฏิบัติธรรมอย่าง มั่นคงนะครับแล้วก็เป็นที่รักใคร่ของมวลราษฎรทั้งหลายรวมทั้งชาวต่างชาติ
ครับ
และก็ตลอดรัชสมัยก็ได้ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เสด็จไปทอดพระเนตรแล้วก็รวมทั้งการสร้างมณฑปครอบรอยพระพุทธบาทที่สระบุรีก็ซึ่งมีมาจนถึงปัจจุบันนี้ สมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ของราชสมบัติได้เพียง17 ปีก็เสด็จสวรรคต ต่อด้วยสมเด็จพระเชษฐาธิราชเป็นรัชกาลที่ 22 ของราชได้1 ปี 7 เดือน ก็ถูกรัฐประหารเปลี่ยนเป็นสมเด็จ พระอาทิตยวงศ์เป็นรัชกาลที่ 23 ถูกรัฐประหารอีกดีเจปักกี้
ครับ
ก็เป็นนั้นว่าเมื่อหมด รัชสมัยของ พระอาทิตยวงศ์แล้วนี่ก็เป็นว่าสิ้นสุดราชวงศ์สุโขทัย เปลี่ยนมาเป็นราชวงศ์ใหม่เป็นราชวงศ์ปราสาททอง วันพุธหน้าจะเริ่มราชวงศ์ปราสาททอง โดยพระเจ้าปราสาททองเป็นพระองค์แรกเป็นรัชกาลที่ 24 ขอบคุณที่ติดตามฟังสวัสดีครับ
ท่านจะพบกับคนเก่าเล่าอดีตได้เป็นประจำทุกวันพุธท่านอยากฟังเรื่องอะไรหรือมีข้อเสนอแนะแจ้งได้ที่สวท.พิษณุโลกโทรศัพท์ 055 267 049 หรือเพจ Facebook สวท.พิษณุโลก